หมูสามชั้นชิ้นนี้ ใส่เลย โอเคแค่นี้พอแล้วใส่ไปเลย ใส่ไปเลย โอเค ว้าว จะปิดได้ไหมครับเนี่ย อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะผมจะเทใส่ไปเลย นี่เลย โอเค
ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำในมาม่าก่อน โอเค นะครับ หมูสามชั้นยั่วๆจ้า แล้วก็จิ้มพริกหม่าล่า โอเคนะครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วก่อน Enjoy นะครับ วันนี้ผมก็จะลองมากินมาม่านะครับ นะครับ ฮอตครับเหรอ มาม่าที่แบบเราไม่ต้องใช้น้ำร้อนต้มนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมจะมาลองแบบใส่หมูด้วยนะครับเนี่ยใส่หมูใส่ผักใส่ เห็ดเข็มทองใส่ไข่ด้วยนะครับ ว่ามันแบบจะสุกไหมอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะสุกหรือเปล่า แล้วก็มาม่ามันจะได้เยอะไหมเดี๋ยวลองดูข้างในครับโอเค
Okay.
เดี๋ยวลองแกะดูกันนะครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้ แกะแล้วเนี่ย โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นซอสนะครับซอสกิมจิใช่ป่ะไว้ใส่มาม่าครับโอเคเดี๋ยวลองวางนี้กัน แล้วก็ จะมีมาม่าครับมาม่าก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ครับเนี่ย ก็ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยววางลงแล้วก็จะเป็นนี่ตัวนี้นะครับ ถ้วยร้อน ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะคำเตือนก็จะประมาณนี้เป็นนี้นะครับเขามีคำเตือนนะครับห้ามรับประทานแล้วก็ห้ามสัมผัสด้วยน้ำร้อนอะไรนะครับก็ใครก่อนจะกินก็ลองอ่านดูนะครับทีนี้โอเคก่อนอื่นเราก็ น่าจะต้องแกะอันนี้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวผมขอปรุงใส่มาม่านะเอาเครื่องปรุงใส่มาม่าก่อนนะ โอเคแกะเลย ตอนนี้เราก็จะมาทดลองดูนะว่าถ้าเราหมูใส่เอาผักใส่นะครับมันจะสุกไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะอันนี้ก็เป็นหมูสามชั้นชิ้นนี้ ใส่เลย โอเคแค่นี้พอแล้วเพราะกล่องมันไม่ใหญ่แล้วก็ขอใส่เห็ดนิดนึง โอเคใส่ไปเลย ใส่ไปเลย ก็ประมาณนี้ครับ ขอใส่เห็ดเยอะหน่อยแล้วกันนะ โอเค ถ้วยมันไม่ค่อยใหญ่นะครับใส่ของไม่ค่อยได้เยอะอันนี้ก็จะเป็นผักสดนะครับผมก็จะลองใส่ไปด้วยนะครับ โอเค โอเค ว้าว จะปิดได้ไหมครับเนี่ย แล้วก็เราใส่ซอสไปเลย ซอสอันนี้ ระวังนะครับถ้าใช้มีดนะเด็กๆที่ดูอยู่ อันนี้ก็ใส่ไปเลยนะผมจะเทใส่ไปเลย นี่เลย โอเค รีบให้หมด เดี๋ยวมันไม่คุ้ม โอเคเสร็จแล้วก็
โอเคแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ลองแกะนี้ก่อน แกะใส่ไปเลย นะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าเขาให้จับไหม โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ที่เขาทำความร้อนนะครับในกล่องไม่มีอะไรเลย ลองใส่ดู ใส่ไปเลย เสร็จแล้วก็เขาบอกว่า ใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำในมาม่าก่อน โอเค ในนี้เราก็จะเอาน้ำประมาณ นึงนะครับ เอาตามชอบเลยนะครับ อันนี้ผมใส่หมูเยอะผมก็ลองใส่น้ำเยอะนิดนึง โอเค เสร็จแล้วในนี้ก็ใส่น้ำไปเลย นะครับ โอเคน่าจะเพียงพอแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ มาม่าก็น่าจะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูนะครับว่า หมูมันจะสุกไหมนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเราเอาออกก่อนนะครับ ต้องยกออกก่อน โอเค นะครับ อันนี้ก็ ออกเลย ว้าว นี่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่ามัน จะสุกหรือเปล่านะครับ ลองเคี่ยวดูก่อนอันนี้เต้าหู้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเต้าหู้ก่อนนะครับมันจะสุกหรือเปล่า ครับเต้าหู้นี่เอาออกก่อน น่าจะสุกแล้วแหละครับ เดี๋ยวเราดูหมูดีกว่านะครับนี่ครับ ว้าว หมูก็สุกนะครับทุกคน นี่ครับ หมูก็น่าจะสุกนะครับเดี๋ยวผมขอคนก่อน โอ้ หมู เดี๋ยวลองชิมหมูก่อนว่ามันจะสุก 100% หรือเปล่า สุกนะครับ สุกนะครับเนี่ย หมูก็สุกเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคลองชิมมาม่า
Come on.
อร่อยเปล่า มาม่าจะออกแบบ แนวแบบหวานๆนิดๆนะครับ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เนี่ย เดี๋ยวเราลองกินกับเต้าหู้ดู เนี่ยผักอันนี้นะครับ เฮ้ยผักอันนี้นะครับเนี่ย ก็สุกแล้วนะครับ สุกดีด้วย แล้วก็เมื่อกี้ผมใส่เห็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาหาเห็ดก่อน เห็ดไปไหนหมดวะ เห็ดเนี่ยครับ โอ้มาหั่นเล็กเกิน อันนี้เห็ดนะครับ เห็ดก็สุกนะครับ สุกหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าเราต้องต้มนานหน่อยนะครับ ประมาณสัก10 นาที เพื่อที่จะให้หมูมันสุกดีนะครับ โอเค กินกับผักสดๆ อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ ถือว่า รสชาติดีเหมือนกันครับ รสชาติค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ก็ออกแนวหวานๆหน่อย นะครับ ใส่ผักก็สุกครับ อันนี้ก็ แนะนำสำหรับใครที่แบบจะออกป่านะครับ สมมติว่าเราไม่มีหม้อนะครับ แล้วก็ เดินป่า แล้วก็ใส่น้ำเย็นได้เลย สัก10 นาทีแล้วก็กินได้แล้วนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมจะลองกิน นี่ก่อน อันนี้คือพริกมาล่านะครับ อันนี้คือกุ้งทอด กับสามชั้น เดี๋ยวเรา <coughs> ลองเอาพริกมาล่า ราดกับ หมูสามชั้นครับ จะอร่อยปะ ใส่ไปเลย ว้าว นะครับ ใส่ไปเลยครับ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่า น่าจะอร่อย เป็นประมาณนี้นะครับ ใครเคยกินบ้างครับ หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยว ผมลองเอาพริกหม่าล่าใส่ไปในนี้แล้วก็ กินกับมาม่าดูนะครับ จะอร่อยหรือเปล่า
Okay.
โอเค เฮ้ย กุ้งยั่วๆจ้า กุ้ง จิ้มกับพริกหม่าล่า อร่อย เดี๋ยวขอใส่ในมาม่าด้วยนะครับ ใส่ไปเลย ว้าว ใส่ไปเลย โอเค พอ นี่ครับ หมูสามชั้นยั่วๆจ้า อร่อยจริงๆ อันนี้ก็ หาซื้อได้ตามตลาดนะครับ อันนี้ผมซื้อจากตลาดนัดนะครับ กล่องละ 40 บาท ใครที่อยากลองชิมดูก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ มันมีประมาณ3รสชาติ 4 รสชาตินี่นะครับ เดี๋ยวผมลองชิมนี้ก่อน เนี่ย มันเหมือนสาหร่ายอ่ะ อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ลองเอาห่อกุ้งครับ แล้วก็ ใส่ผักไปด้วย นี้ แล้วก็จิ้มพริกหม่าล่า อร่อยมากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปการรีวิวมาม่าของเราก็ประมาณนี้นะครับมือก็เปื้อนหมดเลย ครับมาม่าก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับอร่อยนะครับแล้วก็ ใส่หมูก็สุกนะครับ ซึ่งมันดีต่อ ช่วงเวลาคับขันที่เราแบบไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนอะไรครับไม่มีไฟครับ มันก็ใช้ได้ประโยชน์นะครับเวลาแบบเราเดินทางออกป่าอะไรครับสมมตินะครับ ไปที่ไหนก็ช่างที่แบบ ไม่มีน้ำร้อนนะครับมันก็มีเป็นประโยชน์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใน part หน้าวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้กับสวัสดีครับ